สวัสดีจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะไม่ว่าใครก็ตามนะคะไม่ได้ทักแต่รักทุกคนกัมพูเดียเมียนมาด้วยนะลูกบอกเลยว่าคลิปนี้จะบอกกับพวกเราว่าวันนี้ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากสร้างตัวเองให้ปังบนโลกออนไลน์โดยที่เราไม่ต้องยิง ad โฆษณาไม่ต้องเสียค่าโฆษณาไม่ต้องจ้างดาราเน็ตไอดอลนะคะให้ตัวเราเป็นแบรนด์นะคะ ให้ตัวเราเป็นแบรนด์สร้างตัวเราเองขึ้นมาจากการที่เราเป็นเรา ที่มีการพัฒนา ทีเนี้ยเมื่อเราเป็นเราที่เรามีการพัฒนาแล้วอะไรที่จะเป็นปัจจัยหลักสำคัญของการขายของอีกคะแม่ขาอีกคะครูขาจะเรียกอะไรก็เอาที่เบิกบานเจ๊หนิงแม่หนุ่งหนิงครูหนุ่งหนิงหรือว่า <laughs> อะไรก็ได้เอาที่มึงเบิกบานโอเคไหมคะ เอาทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ เมื่อเราอยากโพสต์หลายๆคนตื่นเช้ามาไม่ทำอะไรก่อน กูโพสต์ก่อน ตื่นเช้ามาโพสต์แรกคือขายของค่ะโปรโมชั่นสุดเด็ดมาแล้ว จัดเต็มมากแม่ กลัวแต่เขาไม่รู้ว่าขายของกลัวเขาไม่รู้ว่าขายอะไรบ้างกลัวเขาไม่รู้ว่ามีโปร ไม่ต้องลูกหนูอย่ารีบขายขนาดนั้น ไม่ต้องรีบขายขายของมันเป็นเรื่องธรรมชาติของเรามันขายได้อยู่แล้วเราปฏิเสธไม่ได้หรอก อยากเปลี่ยนชีวิตอยากรวยยังไงมันก็ต้องขายของมึงไม่รวยแล้วมึงจะขายของยังไง ไม่ต้อง เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องเชื่อตรงนี้ก่อน ว่าถ้าเรามัวแต่อยากขายเราจะไม่ได้ขาย แล้วเราจะโพสต์ยังไงให้ไม่ได้ขายคะมันต้องเป็นการโพสต์ให้คุณค่าค่ะ หลายคนไม่เข้าใจคำว่าโพสต์ให้คุณค่าครูไปแอบส่องลูกศิษย์ครูนะคะที่เรียนคอร์สของครูหลายๆคนนะคะ แม่ทำไมถึงตั้งชื่อว่าตัวเองเป็นครูก็กูฉันเป็นครูสอนการตลาดออนไลน์ฉันเป็นครูสอนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกับการตลาดออนไลน์การตลาดเหนือมนุษย์โอเคไหมลูกทำไมลูกก็มีคนเรียนกับฉันไงกูเปิดคอร์สหนึ่งมีคนเรียนกูเป็น100 200คนคอร์สหนึ่งก็เป็นหมื่นๆลูกไม่ใช่คอร์สราคา2 3 20 30อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คอร์สฟรีด้วยโอเคไหมคะ นะคะแต่เราจะเลือกเรียกว่าอะไรก็เอาที่เราเบิกบานนะคะ สวัสดีสปป.ลาวด้วยนะคะ แต่วันนี้ เราต้องรู้นะคะว่าเราจะโพสอะไรใหม่ๆเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากการให้ก่อน แม่โพสการให้คืออะไรล่ะ บางคนไม่เข้าใจครูไปแอบตรวจการบ้านมานะคะลูกศิษย์ครูหลายๆคนโพสการให้ค่ะ หนูก็ให้แล้วนี่ไงแม่ให้สิ่งดีๆให้สิ่งดีๆคืออะไรลูกก็สินค้าดีๆหนูนี่ไงหนูให้แล้ว เหตุผลที่ไม่มีใครเห็นคุณค่ะ เหตุผลที่ไม่มีใครเห็นคุณเหตุผลที่ โพสอะไรไปก็ไม่มี ใครสนใจ เหตุผลที่ไม่มียอดขายเลยแม่ ทำไมคนอื่นเขาขายของได้ทำไมหนูขายไม่ได้ ไม่มีการสร้างหน้าร้านให้สวยงาม โพสต์การให้ในที่นี้มันคือการให้ข้อความดีๆโพสต์อะไรที่คนอยากได้อะลูกคุณจำไว้นะ Facebook มี เขาเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์ม ที่เขาถูกสร้างมาแบบไหนเราต้องเรียนรู้ แพลตฟอร์ม Facebook เนี่ยเขาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราอะไรคะสร้างสายสัมพันธ์ติดต่อสัมพันธ์และขยายธุรกิจ แต่การขยายธุรกิจไม่ได้หมายถึงว่าการโพสต์ขาย เขาไม่ได้บอกว่าให้เขาไม่ได้ให้เราสร้างขึ้นมาเพื่อการขายของเห็นยัง แต่เขาถูกสร้างมาเขาสร้างมาเพื่อให้เราขยายธุรกิจคุณเห็นไหม ขยายธุรกิจกับการขายมันไม่เหมือนกันนะ เก็ตไหม มันคือการสร้างความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรคะ Facebook เขาจะให้คนเห็นเราในสิ่งที่คนอยากเห็น อะไรที่คนไม่อยากเห็นเขาจะไม่ให้เราเห็น เขาจะไม่ส่งออก เพราะฉะนั้นอะไรล่ะที่คนอยากเห็น หนึ่งแน่นอนค่ะสิ่งที่คนไม่อยากเห็นคือการขายของ คนไม่ชอบค่ะ ไม่ชอบให้คนมาโพสต์ขายของฉันไม่ชอบให้ใครมาพูดขายของกับฉันแต่ฉันชอบซื้อ เนี่ยคุณต้องเข้าใจพื้นฐานของมนุษย์ด้วย พื้นฐานของมนุษย์ไม่พอพื้นฐานของแพลตฟอร์มต่างๆที่เราเข้าไป เห็นไหมแต่ทีเนี้ยเมื่อวันเนี้ย แล้วจะทำยังไงคะครูถ้าเราไม่โพสต์ขาย โพสต์แบบเหนือมนุษย์อะลูก ไม่รู้นะครูไม่รู้อะเนี่ยครูแกะรอยคนสำเร็จมานะคะแล้วครูก็ทำแล้วครูก็สำเร็จ นะมันก็ได้ผลไม่มีโพสต์ไหนของครูไม่เป็นมูลค่าค่ะ ทุกการจับทุกการจับต้องสินค้าทุกการ โพสต์ ทุกการกล่าวถึง ทุกสายตาทุกภาพที่ออกสื่อสาธารณะของครูเป็นมูลค่าหมดเลย ไม่มีสินค้าตัวใดที่ครูจับแล้วขายไม่ได้ ไม่มีรูปใดที่ครูโพสต์ลงไปแล้วไม่เกิดผลลัพธ์ ทำไมมันถึงเกิดแบบนั้นคะมันเกิดอันดับแรกมันเกิดจากครูสั่งก่อนเห็นไหมคุณดูภาษาที่ครูสั่งนะโอ้วันนี้คนดูเท่าไหร่ไม่สำคัญนะลูกเพราะครูเข้าใจตอนนี้ Facebook กำลังปรับอัลกอริทึมแล้วที่สำคัญคือของครูโดนบล็อก มาดูกันขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนะคะแสดงว่าก็ต้องขอบคุณพี่มาร์คนะคะยังให้คนเห็นเราถ้าไม่ใช่แบบว่าคนที่คลื่นเดียวกันจริงๆจะไม่เห็นกันนะเนี่ย เรารู้เลยนะคะ เพราะว่าของครูถูกปิดกั้นเลยนะคะเขาไม่ส่งคลิปครูนะคะแต่ไม่เป็นไร เพราะเรารู้ว่า ไม่กี่วันหรอกเดี๋ยวพี่มาร์คเขาก็ปล่อย เพราะว่าอะไรคะเขาแค่เตือนเรา เฉยๆว่าเราอาจจะไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือละเมิดสิทธิของ ชุมชนอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรพี่มาร์คแค่เตือนเรานะคะเต็มที่3วัน5วันเดี๋ยวเขาก็ปล่อยเราเนาะไม่เป็นไรนะคะอะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอ แต่วันนี้เราต้องรู้ก่อนว่าเมื่อเรา จะทำให้ยังไงให้ Facebook รักเรา จะทำอย่างไรให้ผู้คนรักเรา คุณต้องโพสต์ในสิ่งที่ผู้คนอยากเห็นค่ะ นั่นคืออะไรคะหนึ่งเลยค่ะ คือการให้ความจริงใจ สองไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตค่ะสามคือผลลัพธ์ คนไม่ได้อยากรู้ว่า ครีมนั้นคือครีมอะไรสมมุตินะ ผู้คนเขาไม่ได้อยากรู้ว่าครีมนั้นเป็นครีมอะไรหวะ มันใช้ยังไง มันราคาเท่าไหร่ มันผลิตจากอะไรเขาไม่ได้อยากรู้ สิ่งที่เขาอยากรู้คือใช้แล้วจะได้ผลลัพธ์อย่างไร สมมุติว่าคุณขายครีม สิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณต้องบอกผลลัพธ์เขาก่อน ไม่ใช่โผล่ขึ้นมา ไดโว booster เซรั่ม เป็นเซรั่มที่ผลิตจากอสุจิ ปลาแซลมอนจากทะเลน้ำลึก ผ่านน้ำแร่หินมงคล มีสารสกัดจากอันนู่นอันนี้อันโน้นอันนั้นโน้นตื้อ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 เต็มที่เลย ลดนู่นลดนี่แต่โต๊ะจี้เต็มไปหมด คุณจำนะลูก สิ่งที่มันจะแก้ปัญหาให้กับคนครูไม่รู้ว่าคนที่เขาเขียนคอนเทนต์หรืออะไรเขาจะมีหลักการอะไรของเขาครูไม่รู้เพราะครูคิดแต่ว่าคนที่แม่งคิดคอนเทนต์ คนที่คิดคอนเทนต์แล้วมาสอนหรือว่ามาบอกคุณ เขาเคยขายของได้จริงๆไหมครูไม่รู้ get ไหมแต่นี่คือวิธีการที่เราทำแล้วเราขายได้จริง มันคือสิ่งที่เราทำแล้วมันเกิดขึ้น ไม่ใช่จำคอนเทนต์จากการตลาดจาก marketing จากการเรียนรู้ทฤษฎี ซึ่งปฏิบัติได้จริงไหมไม่รู้ ครูไม่รู้แต่ฉันรู้แต่ว่าฉันทำแบบนี้แล้วฉันขายได้ get ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ข้อนี้ก่อน อะไรที่คนอยากรู้คะ แน่นอนค่ะถ้าทั่วไปเขาจะบอกว่าเราต้องเริ่มต้นจากปัญหาและวิธีแก้ปัญหาให้กับเขาใช่ไหม คุณต้องเริ่มต้นจากปัญหาก่อนคุณต้องจับจุดของคนที่มีปัญหา โพสในสิ่งที่คนอยากแก้ที่ไปแก้ปัญหาให้กับเขาเหมือนกับว่าขึ้นต้นด้วยปัญหาลงท้ายด้วยการแก้ปัญหาอ่ะอันนี้คือคอนเทนต์การตลาดที่ส่วนใหญ่เขาจะให้คุณทำแบบนี้จริงป่ะอ่ะใช่ไหมมันก็ใช่ แต่ถ้าสำหรับครูครูใช้การตลาดเหนือมนุษย์ค่ะ สิ่งที่ครูโพสต์ครูไม่ได้โพสต์ว่า ปัญหาคืออะไร แล้วจะแก้ยังไงครูไม่โพสต์แบบนั้น ครูโพสต์เลยว่าครู ดีอย่างไร ไม่มีใครปฏิเสธได้หรอกค่ะว่าไม่อยากได้ผลลัพธ์ที่มันดี นี่เป็นทริคเล็กๆที่หลายๆคนมองข้าม ทริคเล็กๆที่หลายๆคนมองข้ามคุณจะคิดว่า โพสต์เริ่มต้นด้วยปัญหาจบด้วยการแก้ปัญหา เป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างๆอยากหน้าใสหน้าขาวหน้านู่นหน้านี่ ลดด้วยตัวนี้ปัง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  มันใช้ได้ค่ะสำหรับถ้าย้อนไปสัก 2-3 ปี แต่ณปัจจุบันมันไม่ได้แล้ว จริง มันเอาแล้วลูก คนไม่ได้อยากรู้ค่ะ ว่าปัญหาที่คุณกำลังบอกคืออะไร คนไม่ได้อยากรู้ค่ะว่ามันจะได้ยังไง แต่เขาอยากรู้ว่า ถ้ามึงกูจะสวยเหมือนมึง กูต้องใช้อะไร เพราะฉะนั้นมันสำคัญไหมคะว่าจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์อะไร สำคัญไหมคะว่าจะต้องสารสกัดจากตัวไหนสำคัญไหมคะว่าราคาเท่าไหร่สำคัญไหมคะว่าแบรนด์ไหนที่จะเป็นคนผลิต ลูกค้าไม่ได้ติดกับแบรนด์ขนาดนั้น แต่คุณไปเป็นข้อจำกัดให้กับเขาเองคุณยังไปใช้การตลาดล้าหลังที่บอกว่ายึดติดกับแบรนด์ยึดติดกับดาราเน็ตไอดอลยึดติดกับการโฆษณา มันไม่ใช่นะคะ ครูถามว่าสมมุติว่าหน้าครูดีขึ้นมากๆแบบนี้ ครูเด็กลงจาก40กูเหลือตอนนี้กูเหลือ18ไม่ว่าใครที่เห็นเรา ถ้าเขาถามเราว่าโหสุดยอดเลยทำอะไรมาเนี่ย ถึงได้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนี้ แล้วถ้าครูบอกในสิ่งที่ครูทำ หรือว่าสิ่งที่ครูใช้คุณคิดว่าเขาจะซื้อครูปะ ไม่ว่าแบรนด์นั้นเป็นแบรนด์อะไรต่อให้เป็นแบรนด์ที่เขาไม่รู้จักเลยเขาก็จะซื้อเพราะอะไรคะผลลัพธ์มันคาตา ผลลัพธ์มันคาตาเขาจริงปะเขาปฏิเสธไม่ได้ก็กูใช้แบบนี้แล้วกูดีกูไม่รู้ว่าแบรนด์ดังๆหรืออะไรเป็นยังไงกูไม่รู้ แต่ ใช้แล้วเป็นอย่างนี้เอาปะล่ะ เห็นไหม มันจะชัดเจนมากกับการที่เรา จะขายตัวเรา เนี่ยการโพสต์ที่ดีที่สุดคือโพสต์ คุณนั่นแหละ ทุกโพสต์ต้องมีคุณและคุณและคุณ บางคนแชร์แต่เจ้าของแบรนด์แชร์คุณสีตาเต็มเฟซเลยแชร์กูเนี่ยเต็มเฟซเลยแชร์คุณสีตาเต็มเฟซเลยแต่ไม่มีผลลัพธ์ตัวเอง ไม่แชร์ตัวเองที่เปลี่ยนแปลง รูปตัวเองก็ยังเป็นรูปเก่าตั้งแต่ชาติที่แล้ว บางคนเป็นรูปเก่าที่แม่งผ่านการตัดแต่งมาแม่งยังการมนุษย์ต่างดาว กูนึกว่านั่นคนหรือตุ๊กตา เอาให้มันเหมือนจริงหน่อยลูกเอาให้มัน ไม่ เขาเรียกว่าไม่ผิดบิดพลิ้วไปจากความจริงมากนัก โอ้มึงเล่นซะแบบหน้านี่แบบ แบ๊วมากแม่ เจอตัวจริงเข้าไปแทบผงะ เอาให้ มัน balance กับตัวจริงนิดนึงอย่าให้มันแบบว่าโอ้โหเกินไปเพราะมึงจะสวยไม่ทัน ถ้าโพสโปรไฟล์สวยๆได้ แต่ กรุณาสวยให้ทันความจริงด้วย กรุณาสวยให้ทันโปรไฟล์มึงด้วย get ไหมคุณต้องรู้ไม่ใช่โอ้โปรไฟล์แม่งก็ยังดังยังกระดังฟ้าออกมาไลฟ์สดทีหน้ายังกะโอ้โหขายผ้าขาวห่อศพ คุณต้องรู้ด้วยว่าเวลาที่เราจะโพสอะไรอะค่ะให้เรามีเราและเราและเราอย่าโพสแต่แชร์คนอื่น โพสผลลัพธ์คนอื่นแต่ไม่โพสของตัวเอง บางคนก็โพสแต่ของตัวเองไม่มีผลลัพธ์คนอื่นไม่ได้ คุณต้องมีคุณและคนที่ใช้แล้วเป็นผลลัพธ์หรือรีวิวของคนใช้จริงแล้วเขาได้ผลลัพธ์ คุณไม่ต้องไปเล่าให้เขาฟังหรอกว่านู่นนี่นั่นเยอะมึงแค่บอกว่าใช้แล้วมึงได้อย่างกูเนี่ยมึงเอาไหมจบ เก็ตไหม มันจะทำให้งานง่าย มันจะทำให้คุณ เขาเรียกว่าคนจะเข้าถึงได้เร็วด้วย โพสเนี่ย โพสความสวย ของตัวเองความสวยของตัวเองคืออะไรคะมึงต้องบอกว่าสวยขึ้นไม่ คุณแค่บอกเขาว่าเนี่ย คนเขาเห็นคุณน่ะ เขาเห็นอยู่แล้วว่าเราพัฒนาได้อยู่แล้วเขาเห็นอยู่แล้วว่าเราสวยขึ้นหรือขี้เหร่ลง มันสำคัญมากนะลูก คิดถึงทำไมเธอไม่มาดูฉันล่ะคะ เธอหายไปไหนล่ะลูกโอ้ยทำไมมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงไหนบอกมาสิอาการไหน โอ้ ฉันไลฟ์อยู่ทุกวัน เธอก็โผล่มาสิลูกมาดูสิลูก นางลูกเข้าอย่าเข้าป่าเข้าดงออกมาลูกออกมามันมีงูตรงนั้นน่ะตรงนั้นมันมีงูลูกออกมา <laughs> เข้าใจไหม เมื่อเราอยากจะโพสต์อะไรให้คน ติดตาม หรือ ทำให้คนเขาเรียกว่า โพสต์เห็นเราแล้วอยากซื้อ ไม่สนไม่ต้องไม่เกี่ยวกับยอดไลค์นะลูก คนไลค์ไม่ซื้อคนซื้อไม่ไลค์นะ จริง คนไลค์ไม่ซื้อคนซื้อไม่ไลค์ ไม่ต้องซีเรียสกับยอดไลค์ค่ะ เพราะคนที่เขาจะซื้อคุณเขาจะทักถามคุณเอง ครูเนี่ยรับ inbox วันหนึ่งแทบไม่ไหว ตอบไม่หมดไม่สิ้นนะคะ เพราะอะไรคะเพราะว่า เขาอยากรู้ เราอย่าไปตัดสินลูกค้าว่าการที่เราโพสต์แบบนี้โพสต์แบบนี้แล้วลูกค้าเขาจะหาว่าอย่างไม่มีใครว่าอะไรหรอกลูกถ้าเราโพสต์ด้วยความจริงใจ แล้วโพสต์ด้วยตัวเรา ให้ตัวเราเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ เวลาครูโพสต์ขายเห็นปะเวลาครูโพสต์หน้า Facebook หรือหน้าเพจนี้ก็ตาม รูปครูถือสินค้าก็จริง แต่ข้อความที่ครูพิมพ์ไม่ใช่การขายสินค้าเห็นยัง สมมติว่าถือสินค้าแบบนี้ โพสต์การให้กำลังใจโพสต์ข้อความดีๆเห็นไหมคนเขาก็จะอยากอ่าน แต่ถ้าคุณโพสต์สรรพคุณสินค้ามันไม่มีใครไปอ่านสรรพคุณหรอกลูกเอาจริงๆมึงเคยอ่านฉลากปะ เวลามึงซื้อครีมอะกูถามเลยเหอะมีใครจะมานั่งอ่านส่วนผสมทุกอย่างทุกอย่างขนาดนั้นไม่มีหรอกลูกน้อยเอาความเป็นจริง มนุษย์นะคนไทยนะลูกนะอ่านหนังสือปีละ3 บรรทัด มึงคิดว่ามึงโพสต์ไป3 หน้ากระดาษเขาจะอ่านมึงไหม ไม่มีใครเขาอ่านหรอกโอเคปะเอาแบบว่าพองามพอลูกเธอคุณไปดูโพสต์ของกูนะ แทบที่จะ ไม่มีข้อความเกี่ยวกับสินค้า นอกจากครูอัดวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดครูถึงจะขึ้นหัวข้ออย่างเมื่อเช้าครูไลฟ์สด3 นาที เพื่อรีวิวการกินอาหารเสริมเห็นไหม แค่นั้น ไม่ต้องไปโฟกัสการขายมาก คุณแค่เล่าให้เขาฟังพอว่าคุณกินแล้วคุณเป็นแบบไหน เอาตัวคุณออกมาให้เขาเห็น แล้วก็โพสต์มันออกไปอย่างนั้นแหละโพสต์มันด้วยความรู้สึกอารมณ์และความรู้สึกไม่ต้องมีเนื้อหาสาระอะไรมาก ไม่ต้องมีอะไรที่มันแบบโอ้โหอลังการล้านแปดคนไม่อ่านหรอกลูก เก็ตไหมมันหมดยุคแล้วที่จะต้องมานั่งโพสต์สรรพคุณสินค้าคุณพลาดมาก คุณเห็นครูโพสต์ไหมครูไม่รู้นะอันนี้คือครูโพสต์แล้วครูได้ผลลัพธ์ไงครูโพสต์อะไรออกไปก็มีคนทักซื้อกูหมดแหละสังเกตดูนะคะเวลาเขาโพสต์หน้า Facebook อ่ะส่วนใหญ่เขาจะแคปหน้าจอฉันที่ฉันถือสินค้าแล้วโพสต์ลง เวลาเขาส่งให้ลูกค้าลูกค้าส่งมา ลูกค้าเขาส่งซื้อของที่เขา แต่ว่าเป็นรูปฉันถือสินค้าอยากได้แบบนี้อะไรประมาณเนี้ยทำไมถึงเกิดประสิทธิผลแบบแม้เขาไม่ได้ซื้อกับเราเขาซื้อกับคนอื่นแต่ทำไม เพราะเขาก็มีทีมของเขาเขาก็มีคนที่เขารู้จักนึกออกปะแต่ทำไมต้องเอารูปฉันไปสั่งซื้อ มันเกิดจากอะไรคะ มันเกิดจากเขาอิน มันเกิดจากเขาอิน ในสิ่งที่ฉันโพสต์ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าดักสาวโอ้ยลูกกูเนี่ยวันเลยไปดูดิ ทำไมอะก็กูเห็นไง ใครบอกกูบอกเอง ว่อนสิก็กูเห็น <laughs> คนอื่นไม่เห็นเรื่องของมึงดิเห็นไหมก็ฉันเห็น เราต้องรู้ข้อนี้ เสร็จพอเนี่ยเมื่อเราถือสินค้าเราก็โพสต์ด้วยอารมณ์ที่เราได้รับมันอะโหตั้งแต่มีเธอ ตั้งแต่มีเธอเงินเข้าหนักมากแม่ กรี๊ดบ้าบอ ลืมตาตื่นเงินก็เข้ารัวๆตื่นเช้ามาเงินเข้ารัวๆเข้าทั้งวันทีมงานเติบโตนู่นเนี่ยกูก็พูดไปสัพเพเหระของกูเนี่ยกูอยากพูดอะไรกูก็พูด เก็ตไหม เข้าอีกแล้วบ้าบอมากเลย <laughs> งงไปหมดนะ เห็นไหม กูโพสต์ไม่มีหรอกอะไดโวบูสเตอร์รถฟ้ากะจุดดังดำบัวบ่มี กูจะโพสเซรั่มเนี่ย โพส ตั้งแต่มีเธอชีวิตดีๆ ขอบคุณนะหลงรักเธอหนักมาก จบ งงมึงพูดอะไรของมึง งงดิ ให้คนสงสัยค่ะ หน้าที่ของเรามีหน้าที่แค่นั้นแหละทำให้คนสงสัย เพราะถ้าเขาสงสัยมันจะเกิดคำถามเมื่อเกิดคำถามเขาจะหาความจริงเมื่อเขาหาความจริงเมื่อเขาได้คำตอบเขาจะอิน เพราะเรากำลังสั่งให้ลูกค้าศึกษารายละเอียดโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งอธิบายเพราะเขาจะหาคำตอบเองมนุษย์ค่ะ ชอบพิสูจน์ความจริง โดยเฉพาะเรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา จิตชอบเสือกอะไรประมาณนี้ <laughs> แม่แรงอีหลี ถ้าฉันไม่บอกหมดไม่มีใครฟังหรอก มึงรู้แล้วมึงก็เลยจะไม่ดูแต่ถ้ามึงอยากมันทำอะไรของมันวะนะ สรุปแล้วมันทำอะไรของมันวะมันทำไมมันรวยจังวะนะเขาจะมาสืบมึง เขาจะมาแหกทางสองดูมึง อันนี้คือเรื่องจริง เห็นไหมเวลาครูโพสสินค้าครูจะแบบนั้น ถ้าครูอยากจะบอกว่าครูใช้แล้วครูกินแล้วสวยแบบนี้ฉันจะโพสสินค้าคู่กับตัวเองและถ้าฉันอยากจะบอกกับผู้คนว่ากูขายอันนี้แล้วกูรวย กูจะหยิบสินค้า ถ่ายคู่กับเงิน โดยที่บางทีก็ไม่เห็นฉัน บางทีถ่ายคู่กับตาเบนซ์ทำไมอ่ะ อยากจะบอกว่ากูขายอันเนี้ย ทำให้กูได้เบนซ์มา เห็นยัง ในความรู้สึกแต่ในที่เราพิมพ์ลงไปมีไหมคะข้อความไม่มี มีแต่บอกว่าอะไรขอบคุณธุรกิจออนไลน์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตฉันไปตลอดกาล แค่นั้น อยากบอก จบปะเปลี่ยนแบบไหนอ่ะมันก็ดูเอาเปลี่ยนยังไงเห็นยัง บอกเป็นในโดยที่เราไม่ต้องอธิบายแต่ความรู้สึกเราในใจรู้สึกไหมรู้สึก และเวลามันเกิดผลลัพธ์มันก็เกิดด้วยความรู้สึกของเราเพราะจากการทำงานผ่านความรู้สึก เขาจะไปดึงดูดคนที่รู้สึกเช่นนั้นหรืออยากได้อย่างนั้นมาให้กับเรา ถ้าครูมาโพสต์บอกว่าครูขอบคุณกับการเปลี่ยนแปลงชีวิต จากงานออนไลน์ ที่นำพาฉันเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จทุกด้านของชีวิตได้อย่างง่ายๆสบายๆในวันนี้ เขาจะดึงดูดทันทีว่าใครล่ะที่ต้องการแบบนี้ ใครเหรอที่ต้องการความสำเร็จจากออนไลน์แบบนี้ เขาจะไปดึงคนคนนั้นมาเห็นโพสต์ฉันและมันจะเกิดผลลัพธ์ค่ะโอ้คีแพงมาก นะคะนี่คือการตลาดเหนือมนุษย์ที่สุดของโลก ที่นัก content marketing ต่างๆไม่เคยสอนคุณ เขาจะสอนคุณเต็มที่ก็ให้รักสินค้าให้ใช้สินค้าเป็นชีวิตประจำวันแค่นั้นเต็มที่เขาจะแซมให้คุณแค่นั้นแหละถ้าคุณไม่ไปเรียนคอร์สลึกๆคุณไม่มีทางได้คำพูดแบบนี้หรอกค่ะ แต่นี่สอนฟรี เพราะเรารู้ว่าความรู้ของเรามันเยอะ สอนเท่าไหร่ก็ไม่หมดหรอกเพราะครูเรียนรู้พัฒนามันทุกวัน วันนี้คุณทำแบบที่ครูทำพรุ่งนี้ครูทำแบบใหม่แล้วมึงวิ่งตามกูไม่ทันหรอก เก็ตป่ะ <laughs> นะคะแต่มันเป็นสิ่งที่การที่มันจะทำให้เราแกะรอยแล้วเราสำเร็จครูไม่รู้ว่าคนอื่นสำเร็จยากขนาดไหนแต่ครูสำเร็จง่ายแบบนี้แหละ ครูไม่เคยยิง ad โฆษณาครูเพิ่งจะมายิงเมื่อไม่นานมานี้เองแล้วโดนบล็อกแล้วเนี่ยยิงไม่ได้ละ โดนบล็อกแล้วครูยิงไม่ได้ Facebook บอกว่าไม่ต้องจ่ายแล้วลูกหนูให้คนเยอะแล้วหนูไม่ต้องจ่ายให้ไลฟ์ฟรี <laughs> ขอบคุณ เห็นไหม ทุกอย่างเกิดขึ้นดีมากเสมอ เราคู่ควร เราจะดังเองโดยอัตโนมัติอ่ะใครบอกกูบอกเองอีกนั่นแหละ เห็นไหมเราต้องรู้ข้อนี้ด้วยเมื่อเรารู้ข้อนี้เสร็จจิตเราได้เราส่งต่ออะไรออกไปคนจะเห็นเราค่ะ จะเห็นน้อยเห็นมากแต่มันจะเกิดผลลัพธ์ จะเห็นน้อยเห็นมากก็เกิดผลลัพธ์อันนี้คือเรื่องจริง ไม่มีสักครั้งที่ครูรู้สึกว่าครูโพสอะไรออกไปแล้วครูไม่ใส่ความรู้สึก คุณจะสังเกตได้ว่าครูเป็นคนที่โพสต์ผลลัพธ์บ่อยมากวันหนึ่งครูโพสต์ตั้งหลายรอบทำไมอ่ะทำไมกูจะต้องโพสต์รอบเดียวบางคนพลาดมากเลยนะคะรอเยอะๆก่อนแล้วค่อยโพสต์ทีเดียวเพราะคุณไม่กล้า ที่จะบอกผู้คนว่าคุณได้รับมันอย่างไร ถ้าคุณตื่นเต้นกับการที่คุณได้รับตลอดเวลาคุณจะทำมันตลอดเวลาคุณจะไม่สนใจว่าโพสต์บ่อยไปเขาจะว่าหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยโพสต์ทีเดียวแล้วกันเอ้ยมันยังน้อยอยู่เดี๋ยวค่อยโพสต์อีกทีนึงเมื่อไหร่ที่คุณมีความคิดเหล่านี้ค่ะ นั่นหมายถึงว่าจักรวาลก็จะไม่ส่งให้กับคุณ เก็ตปะ ยอดขายคุณจะห่างๆแล้วค่อยเข้า แต่ถ้าคุณอยากได้มันถี่ซ้ำคุณต้องทำมันถี่ๆซ้ำๆบางวันครูอาจจะโพสต์รอบรวบตึงแต่ระหว่างวันครูอาจจะแค่ไม่ว่างอะไรเงี้ย เพราะบางทีเวลาเราจะโพสต์สลิปเนาะมันก็ต้องมีการตัดแต่งมีการปิดบางคนบางคนบางทีฉันไม่ว่างบางทีฉันขับรถอะไรเงี้ยฉันก็ไม่ได้ทำแต่ทุกวันครูจะโพสต์บางทีครูโพสต์ที่สลิปไม่ไหวครูก็โพสต์ statement แม่งเลยเห็นไหมง่ายดีเห็นปะ แต่มันก็ต้องมีการปิดบาร์โค้ดปิดนู่นปิดนี่เพราะอะไรคะเพราะว่ามันจะผิดกฎชุมชน get ไหม มันเป็นสิทธิเขาเรียกว่ามันเป็นเอกสารธุรการทำการธุรกรรมทางการเงินน่ะเราจะโพสต์เราต้องระวังซีซัวโพสต์ไม่ได้ต้องมีการปิดนู่นนี่นั่นหน่อย get ไหมมันจะมีพรบคอมพิวเตอร์ ครูก็เลยต้องแบบไอ้นี่ แต่คุณต้องทำค่ะคุณจะขายได้เท่าไหร่คุณก็ต้องโพสต์ค่ะโพสต์มันบ่อยๆซ้ำๆค่ะเมื่อคนเห็นคุณโพสต์บ่อยๆโอ้ยแสดงว่ามันขายดีจริงว่ะไอ้คนนี้วันแรกเขาอาจจะยังไม่อินค่ะถ้าคุณทำต่อเนื่องกันสักเดือนหนึ่ง แน่นอนคนที่ส่องคุณอยู่เปลี่ยนใจแน่นอนค่ะเขาจะกลับมาส่องคุณอย่างเห็นได้ชัด เขาจะมาแหกทางส่องมึงมึงขายดีจริงหรือเปล่าวะ แล้วคุณต้องทำทุกอย่างให้ balance ด้วย โพสชีวิตดีๆมึงก็โพสแต่ชีวิตดีๆ โอ้แต่มึงขายของอะไรมึงทำอะไรไม่มีเลยเหมือนมึงอยู่เฉยๆแล้วเงินงอก มันเป็นไปไม่ได้เด้อสมศรีลูกกูยังเป็นอยู่เลยทีมงานกูนะบางคนอ่ะโพสแต่ข้อความ แล้วตอนเย็นก็โพสสลิประหว่างวันมึงทำหาอะไร ไม่มี ไม่รู้เรื่องเลยทำหาอะไรวะ ระบบก็ ร้อยวันพันปีโพสทีนึง อายไม่มียอดเข้าระบบเลยไม่โพส ต้องโพสเฉพาะเวลาที่มี เหตุผลที่มึงไม่มีคนเข้า เหตุผลที่ระบบมึงยอดไม่ขึ้น เหตุผลที่ไม่ได้รับรายได้ค่ะเหตุผลที่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เพราะอะไรคะคุณไม่ได้ คุณอยากได้อะไรมากๆคุณก็ต้องขยายสิ่งนั้นบ่อยๆอะ แต่คุณไม่ขยายมันคุณก็ไม่เกิดอยู่แล้วเหตุผลที่คุณมีคนเข้าเหตุผลที่คุณเงินขายกูไม่ขาดมือสะพัดมากขายของดีมากเงินไหลเข้าเป็นสายน้ำขายด้วยทุกอย่างปีทรงปีเสียโอ้ยยอดสั่งกระจายเมื่อวานขายได้6ตัว ออเดอร์เข้า6ตัวสร้อยบ้าบอ ไม่ได้ทำอะไรกูแค่ใส่เนี่ยเห็นยังทำตัวเป็นแบรนด์ เพราะคนที่ชอบเหมือนเรามันมีก็กูใส่แล้วกูเฮงมึงใส่แล้วมึงไม่เฮงมึงก็ไม่ต้องซื้อสิเห็นไหม คนที่มันอยากเฮงแล้วคนที่เขาเฮงแบบฉันมันมีเยอะ แน่นอนคนที่ไม่กล้า คนที่ไม่ใส่ เขาไม่เคยได้ไงเขาก็จะไม่เชื่อ เห็นไหมเขาเห็นไหมคนเชื่อมันมีมันนั้นเราไม่ต้องสนใจ เขาบอกว่าใส่แล้วมันดูแก่เป็นอซอซิมมึงว่ากูแก่ปะล่ะ จ้าใส่แล้วดูแก่โอ้ยไอ้หน้าคนไม่แก่ กูอยากจะย้อนกลับไปมากเลยหนูอายุเท่าไหร่แล้วลูก25ค่ะครู25ค่ะพี่ จ้าแม่คุณไม่แก่ แม่คุณไม่ใส่ปีเสียแล้วคุณไม่แก่เลย คุณนึกว่าหน้า50 เรียกกูน้องอีกตอนแรก นะ ทำไมอ่ะก็เด็กกูเด็กไง น้องใส่แบบนี้แบบมันไม่ดูแก่หน่อยเหรอลูกว่างั้น <laughs> กูเลยถามกลับไปเบาๆโทษนะคะอายุเท่าไหร่แล้วคะ25ปีนี้26แล้วค่ะ มันคงคิดว่าฉันประมาณ18อะไรเงี้ย <laughs> รุ่นลูกพี่ละค่ะ อะไรเหรอคะ เรียกไม่ต้องเรียกน้องจ้ะลูกเรียกป้าได้เลยจ้ะ จริงล่ะค่ะจ้ะ แม่คุณไม่แก่ แม่คุณไม่แก่เลย อายุ25หน้า50เบาๆ ไม่แก่เลยไม่ใส่ปีเสียหรอกแต่ไม่แก่ กูเหลือใจ <laughs> กูใจแบบไม่น้อง ใส่แล้วแก่ไหมลูกรู้สึกแก่ไหมเนี่ย ไม่ได้รู้สึกแก่เลยค่ะแต่รู้สึกรวย ง่ายไหมไม่รู้สึกแก่ค่ะรู้สึกรวยค่ะ โอเคไหมคะ เขาว่าคนอีสานนะคะพี่ ว่าอะไรเหรอคะว่าบอกว่าสวยและรวยมากเชียว <laughs> นะคะตามเทรนนิดนึงลูกเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องโอเคไหมคะ พอแค่นี้แหละลูกนี่แหละแค่การโพสแบบเริ่มต้นง่ายๆอย่าคิดอะไรเยอะ คิดเยอะไม่ได้โพสคิดจะโพสก็ไม่ต้องคิดเยอะ โพสไปฟรีไม่ได้เสียเงินดอกพี่น้องซ้ำนี่แหละฉันจะไปธุระแล้ว คลิปนี้ดีมากนะคะย้อนเรียนด้วยนะคะใครเข้ามาใหม่ย้อนเรียนด้วยดีมากนะคะคุณจะได้รู้ว่าเราต้องคิดยังไงเวลาเราโพสนะคะ แค่นี้แหละบ๊ายบาย love you ไปแล้ว